ชิบะนะครับ ณ ตอนนี้ มียอดนะในการแฮชแท็กมากที่สุดใน Twitter แล้วราคาชิบะนะครับจะกลับหวนคืนมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ Shiba Inu จะ return นะครับ เรื่องของราคากลับมาหรือไม่ เนื่องจากมีการติดแฮชแท็กใน Twitter เนี่ยมากที่สุด แต่มากที่สุดนี้อันดับสองรองจาก Dogecoin นะครับ ซึ่งมีสองแหล่งด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น One Rumor นะครับ ก็ได้ อ่าบอกว่ามีคนติดตามเนี่ยใน Twitter เนี่ยยอดนิยมที่สุดนะครับ แล้วกลายเป็นแฮชแท็กที่พูดถึงมากที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และนอกจากนี้มีวานกูรูนะครับ ได้ตัดสินใจว่าชิบะเป็นแฮชแท็ก ที่มีคนกล่าวถึงมากที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หกคริปโตที่ติดแฮชแท็กเนี่ยเป็นอันดับต้นๆนะครับ หนึ่งคือ Dogecoin สองคือชิบะ สามคือไซตานะไซตามะนะครับ สี่คือโฟกี้ ห้าคือเซฟมูน หกคือ Baby Doge นะครับ แล้วก็ข่าวลือเรื่องปาวานนะครับ มีการโพสต์วันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองห้าหกสี่ นะครับ มูลค่าการตามตลาดของชิบะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ล้าน สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ และก็มีปริมาณการซื้อขายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ประมาณ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ น่าจะประมาณนั้น ถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนะครับ แล้วก็ อ่ามี การซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบสอง ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่มีการขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับ และลดลงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ตามรายงานของ Altcoin ก็ลดอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่าภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ โทเค็นก็ หลายตัวก็หลุดจากเหรียญแม่ไปเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญแม่ก็ทำการ ทิ้งนะครับ ขีปนาวุธอันใหญ่เอาไว้นะครับ คือเงินมันไม่เข้ามาในระบบนะครับ จนทำให้เหรียญแอลคอยตัวอื่นรวมถึง Shiba Inu ก็ประสบปัญหาคือราคานิ่งนั่นเอง ตอนนี้นะครับ เรื่องของข่าวเนี่ย เขาบอกอย่างเดียวนะครับว่า สิ่งที่จะทำให้ Shiba Inu สามารถทำให้ราคาไปต่อได้คือ Multiverse นะครับ หรือ เอ็น เอฟ ที โดยชายโตชิคาซุมะนะครับ จับมือกับ ซี อี โอ นะครับ ซึ่งเป็น คนที่ทำเรื่องของเกมนะครับพัฒนาเกมต่างๆในประเทศออสเตรเลียชื่อวิลเลียมเดวิดวอล์กนะครับประธานฝ่าย tech ของ Advisor คนหนึ่งนะครับก็จะมีการทำขึ้นมานะครับก็เนี่ยแหละจะเป็นคำตอบนะครับว่า Shiba Inu เนี่ยในเวลานั้นราคาจะไปได้หรือเปล่านะครับเนื่องจากเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่า Shiba Inu เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อในเดือนหน้าถ้า Shiba Inu ราคาไม่วิ่ง สิ่งที่ตามมาก็คือว่าตัวใครตัวมัน ผมต้องบอกงี้นะว่าตัวใครตัวมันนะครับเพราะว่าวาฬกำลังทำให้เหรียญเกิดฟองสบู่ผมบอกงี้นะครับส่วนใครที่ถือได้นานๆเก็บมันมาตั้งแต่แรกไม่ต้องสนใจนะครับเก็บไปเลยนานๆนะครับแก้แค้นวาฬไปเลยนะส่วนใครเป็นสายทัวร์แนะนำคุณออกเถอะนะเพราะว่าคุณออกคุณอาจจะไปทำกำไรเหรียญอื่นได้นะครับและพอเวลาเหรียญมันเริ่มวิ่งค่อยตัดสินใจเข้ามาลงทุนใหม่ดีเอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้นะเราก็มีเสื้อนะครับเสื้อตัวนี้นะครับเป็นการรณรงค์การเผาเหรียญนะครับผม Shiba Inu เป็นคริสต์มาสปาร์ตี้ของของศิลปินท่านหนึ่งนะครับเขาก็จะทำการทวิตเตอร์แล้วทำการเผาครั้งใหญ่ครับเป็นการเผาเองด้วยนะครับสตีเวนคูเปอร์นะเป็นคนเผาเหรียญนะครับก็สามารถซื้อได้นะนะครับก็ทักไปที่เพจละกันนะครับเรามีไลน์กลุ่มด้วยนะครับชื่อ Cryptocurrency Community แล้วมีกลุ่มชิบะด้วยก็ลองทักไปที่เพจนะแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับและผมหวังว่าวันนี้ชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางนะครับเราสปอนเซอร์เหรียญหนึ่งนะครับที่เป็นสปอนเซอร์เรานะครับชื่อ SQADToken คุณจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงคุณควรศึกษาทุกอย่างก่อนการลงทุนนะครับก็โฆษณาให้นะครับแต่คุณเลือกเอาเองว่าคุณจะลงทุนหรือไม่ลงทุนอ่ะผมบอกข้อมูลที่น่าสนใจให้ก่อนนะครับว่าเหรียญนี้มีแค่หลักสิบล้านเหรียญเท่านั้นคุณซื้อมีการเผาแน่นอน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะให้การกุศลสำหรับทหารผ่านศึกในประเทศอังกฤษชื่อ SQADToken นะครับแล้วเหรียญนี้มีความน่าสนใจอะไรอีกนะครับราคาเริ่มต้น ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับต้นต้นกลางๆโปรเจกต์แล้วล่ะนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าราคามันจะไปได้ไกลนะครับถือไว้นานๆแล้วกันนะครับลงทุนก็ตามกำลังทรัพย์ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับก็ลองหยอดนิดหยอดหน่อยเข้าไปซื้อนะครับก็หวังว่าเกาะกระแสนะครับเพราะว่าเหรียญ อะไรนะครับที่มีวาฬคุมก็จะยากแล้วนะครับในปีหน้าก็ลองเหรียญอะไรใหม่ๆละกันนะที่จะช่วยคุณในการลงทุน โอเคสำหรับวันนี้นะผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับแล้วก็ผมก็หวังว่า ช่องของเรานะครับจะช่วย นะครับท่านในการลงทุนแล้วผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ